สวัสดีครับ ในการที่เราหาวัสดุวัสดุมาทำงาน ดี ไอ วาย วันที่สองเรานะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ ไปเอามาเพิ่ม อันนี้จะเป็น อ accessory เกี่ยวกับประตูนะครับ มีกรมีมือจับนะครับ มีหูช้างนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ เราเลือก สามศูนย์สี่ เนาะ ทีนี้มาสิ่งที่เราให้เขาส่งมาให้นะ เพราะเราบ้านเราไม่มีกระบะนะ เราก็เลยต้องใช้บริการของทางไทยวัสดุเองนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมคือประตูนะครับ ประตูไม้สนนะครับ แล้วก็มีวงกบไม้แคมปัสนะครับ มีปูนนะครับ แล้วก็ปูนฉาบ ปูนก่อ อิฐ อิฐมอนนะครับ แล้วก็เหล็กเส้นสองหุ่นเส้นหนึ่ง โทษทีครับสองหุ่นสองเส้น สามหุ่นเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เราเพิ่มเติมมาจากเมื่อวานนะครับ จากเครื่องมือที่เราซื้อเมื่อวานเนาะ นี่นี่มารวมกันครับ มารวมดูกันว่าค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปสองวันเนี้ย ที่จะทำด้าน ดี ไอ วาย ของเราเป็นยอดเท่าไหร่เนาะนี่จะเป็นค่าท่อนะครับ ท่อ พี วี ซี ทำบ่อปลา แล้วก็จะมีเรื่องของประตูนะครับ ประตูพวกวัสดุที่จะมานำฉาบก่อของเรานะครับเบื้องต้นเราก็ทำงาน ดี ไอ วาย เนี่ยสองงานด้วยกันเลยนะครับ เป็นเป็นประตูหน้าบ้านนะครับ กับบ่อปลาเนาะ บ่อปลาข้างบ้านเนาะ เพราะเราจะปิดทางออกเลย ด้านข้างเนาะ ลงทุนไปนะครับ ตกใจเลย ที่มันแพงแพงเครื่องมือเนาะ มันก็เลยดูแพงนะครับ จริงๆงานทำเองเนี่ย เพราะว่างานเล็กๆเราจ้างเขาไม่ได้นะครับ ไม่มีใครช่างที่ไหนก็ทำกันนะครับ เราก็ต้องทำกันเองนี่แหละครับ ครับ ส่วนวัสดุที่เขาจะต้องส่งให้เรานะครับ เราใช้บริการส่งเขาเนาะ ก็จะมาวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งอีกประมาณ หก วันนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะเตรียมการเคลียร์พื้นที่อะไรเพื่อที่จะได้เก็บของนะครับ แล้วก็ทำ ทำ ทำงาน ดี ไอ วาย ของเรานะครับ